นอกจากไลฟ์ฉันไม่ได้ไลฟ์อย่างเดียวนะเธอ ฉันดูคนไข้ด้วย เธอเข้าใจฉันไหม <laughs> ฉันตรวจคนไข้เวลาตรวจคนไข้เราก็ต้องโฟกัสที่คนไข้ ไม่ใช่จะจับโทรศัพท์อยู่ เพราะถ้าเกิดคุณเห็นพยาบาลหรือว่าหมอจับแต่โทรศัพท์คุณก็รู้สึกไม่ดีใช่ไหม เราก็เข้าใจคนไข้เหมือนกัน เราก็บอกว่าโอเค ใจอยู่นั้นกายอยู่ไหนใจอยู่นั่นก็คือ ให้ความรู้ที่เขาตรงนั้นให้ตรงหน้าให้สุด max แล้วเสร็จปุ๊บเขาหายก็คือเป็นบุญของเรา เขาดีขึ้นก็เป็นบุญของเราอะเธอ เวลาเราแนะนำเราจะแนะนำสุด max สุด max ที่เรามี แล้วเราก็ไปเติมความรู้เราเรื่อยๆด้วยนะ เราไม่ได้แบบหยุดอยู่แค่นี้นะ ความรู้เราเนี่ยเราต้องไปอ่านหนังสืออ่านงานวิจัย เพื่อจะมาเฮ้ยคนไข้คนนี้ถามมา เราจะตอบยังไงอ้าวต้องไปเติมความรู้ละอย่างเงี้ย อันไหนที่เรารู้สึกว่าเราตอบไม่มั่นใจหรือตอบไม่ได้ เราก็จะไปเติม ไปเติมจากไหนจากสถาบันที่น่าเชื่อถือนะ โอเค ประมาณนั้นจ้ะ โอเคบ๊ายบายไปก่อนนะ ไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อน ขอให้วันนี้มีความสุข ขอให้เป็นวันที่ดีนะจ๊ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ